พานบุญคุณเอพุทธศิลป์ นะครับและ รุ่น เฮงเหนือดวงโดยคุณกบปอวินเจ็ดแปดเก้าพุทธมงคล บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคล ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงปู่เฮงประภาโส ประธานสงฆ์นั่งปรกฐานจิตเจิมเทียนชัยจุดเทียนชัยพุทธาภิเษกขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ครับขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เมตตาเจิมเทียนชัยพุทธาภิเษกครับ ท่านประนมมือเพื่อเป็นคุณเป็นกุศลเป็นสิริมงคลครับ
พุทโธ สัมปัญญตยโน ต โม โลกุตโร สังโฆ มะ ขปรโต จเยเจตังรัตนะตยังเอตัสสะอนุภาเวนะสะปะโตกาอุปันตวาอันตรายาจนาสันโตสัมปโสติภ วันตุเต
ครับขณะนี้ผู้แทน ของคุณเอพุทธศิลป์นะครับโดยพี่ดำจะจุดเทียนที่ขันสาคร ฝั่งทิศเหนือ ของขันสาครขอเรียนเชิญคุณกบปวินนะครับจุดเทียนที่ขันสาครฝั่งทิศใต้ นะครับ นะครับและขณะนี้ทีมงานผู้สร้างนะครับวัตถุมงคล รุ่นเหนือดวงนะครับโดยคุณกบปวินจะจุดเทียนต่อที่องค์หลวงปู่เฮงประภาโสครับ ขอเรียนเชิญพี่ดำครับตัวแทนคุณเอพุทธศิลป์ทีมงานของคุณเอพุทธศิลป์นะครับจุดเทียนที่บาทน้ำมนต์พระเดชพระคุณพระราชสุตาลังการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดหลวงพ่อฉัตรครับวัดพรหมสุรินทร์ เชิญครับ หน้าเลยครับ ครับและต่อจากนั้นจะจุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ หลวงตาแก่นคัมภีรมุนี ครับแล้วขอเรียนเชิญคุณกบปวินจุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ กาบเชิงนะครับพระครูพรหมวิหารธรรมนะครับ
ไปไหม